วันอาทิตย์ที่ 14 พฤศจิกายน 2564 ตี 2:16 นาทีนะครับ วันนี้เรามาดูวิวนะครับ โอ้โห เห็นไหม นี่ เราให้ดูวิวนะครับ สวยงามนะครับ โอ้โห เดี๋ยวจะถ่ายตัวผมนะครับ ตอนนี้ให้ดูวิวก่อน เป็นไงครับ นี่ ดูวิวทั่วๆเลย โอเค นะครับ เสร็จแล้วก็จะถ่ายตัวผม นี่ โอเคครับ วิวสวยมาก มาดูฝั่งนี้ครับ ให้ดูวิวฝั่งนี้ มา โอ้โห ไงล่ะ สวยมาก ไม่เคยจอดดูวิวนานขนาดนี้นะครับ ทุกทีจะโดนด่านะครับ แต่วันนี้จอดดูวิวเป็นชั่วโมงก็ไม่โดนด่า สวัสดีครับ ไม่โดนด่านะวันนี้ <laughs> วันนี้เป็นประวัติศาสตร์นะครับ เราจะจำไว้ว่ามาเที่ยวแบบสนุกมากจอดรถดูวิวนะครับ โอเคนะ เออ